นะครับผม
ไม่ใช่ระบบลมหรืออะไร
ชอบเลยสิเดี๋ยวกลับไปซื้อนะ
ตกลง
กลับไปซื้อเลยบ้านขุดบ้าง
เดี๋ยวผมก็
2 ล้านกว่า พอ
เมื่อกี้ไปทำมาแล้ว
พอกันเลย อันนั้น3 ล้านกว่า อันนี้2 ล้านกว่า
ซื้อนี้ดีกว่า ซื้อนี้ดีกว่าหากินได้ ซื้อเล็กซื้อ
ปลอดภัยอะค่ะถ้าเมื่อกี้
หากินได้มากกว่านั้น
ซื้อไอ้นู่นน่ะชัวร์เห็นตังค์ ชัวร์ไหมชัวร์มา นี่พี่ซื้อแล้วก็ซื้อที่ทั้ง5 ไร่นะขุดผมอยู่นั่นแหละขุดจนชำนาญ
ไม่ต้องไปทำให้ใคร
ไม่ต้องทำให้ใครกันได้ เอาของตัวเองก่อน
ถ้าซื้ออันนี้หากินได้ยาว
อยู่นั่นแหละ
น้ำมันเครื่องก็ไม่เสีย น้ำก็มันก็ไม่เสีย ไม่ร้อน
ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัย
เพราะว่าเมื่อกี้ทับความก็เราก็ไม่ตก แค่เอียงๆนิดหน่อย